สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพเนาะทุกคนทุกท่านนะคะตอนนี้ยายจ่อยก็ยังอยู่ในโหมดที่ยังไม่สบายอยู่เนาะก็ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกยังไม่ได้ไปสวนยังไม่ได้ไปไหนเลยนะพี่น้องแต่ก็เอ่อ ทำกิจกรรมในบ้านเนาะก็ยังไม่สบายยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ป้าก็เลยไม่ให้ออกไปข้างนอกเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ใส่ใส่เสื้อกันหนาวเนาะอากาศมันเริ่มเย็นเนาะพี่น้องมันอากาศมันแปรปรวนนะคะยังไงนะคะพี่น้องค่ะยายจ่อยก็ขอขอบคุณนะคะวันนี้เนาะก็มาเจอกับยายจ่อยก็แน่นอนละค่ะนะคะซึ่งยายจ่อยไม่ทำกิจกรรมไม่ทำคลิปมา สองสาม วันแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าเออ มันไม่สบายแล้วอาการมันหนักเนาะก็คือปวดหัวแล้วก็ ปวดหัวแล้วก็กินยากินยาแล้วก็นอนเนาะนอนพักผ่อนตอนนี้ยังไม่หายนะ <laughs> คือจมูกมันยังปิดอยู่คือเป็นหวัดอะยายจ่อยในรอบหนึ่งปีนะเป็นหวัดครั้งนี้ที่รุนแรงที่สุดเลยคือที่สุดเลยคือเนี่ยจมูกเนี่ยแดงไปหมดอะเช็ดคือแดงแล้วเสียงก็เพี้ยนเสียงก็เปลี่ยนอะไรประมาณนั้นเนาะกินแล้วก็นอนนอนเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะโอเคเนาะพี่น้องเราก็ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆนอนมากก็ไม่ค่อยดีเนาะทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆกับยายจ่อยไปแล้วกันโอเควันนี้นะคะยายจ่อยเนาะก็นี่เลยเนาะ มาเปลี่ยนกระถางให้น้องแคคตัสนะคะพี่น้องนี่ น้องแคคตัสเขาเขามีชื่อว่าอะไรอ่ะยายจ่อยไม่ทราบแต่ยายจ่อยเห็นลักษณะน้องแล้วสวยดีอ่ะพี่น้องดูนะเขาเขาก็เป็นชั้นๆประมาณนี้เนาะยายจ่อยก็เลย จริงๆแล้วยายจ่อยก็เออได้น้องมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาสักทีอุ๊ยโอ้ก็เปื้อนอีกแล้ว <laughs> ก็เปื้อนอีกแล้วอ่ะพี่น้องนะ <laughs> เพิ่งจะกวาดบ้านไปอยู่บ้านก็ทำงานทำทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆไปเนาะพี่น้องก็ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะแล้วก็พักผ่อนนะ ป้าก็บอกว่าเออเธอก็พักผ่อนให้หายไข้ก่อนอะไรอย่างงี้ค่อยออกข้างนอกอะไรเนาะป้าก็จะประมาณนั้นนะคะ นี่ มาค่ะพี่น้องค่ะมาช่วยยายจ่อยเปลี่ยนกระถางกันนะเปลี่ยนกระถางให้น้องว่าเราจะทำยังไงกระถางก็ไซส์ก็จะเริ่มใหญ่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนี่นะคะดูน้องนะลักษณะน้องนะเป็นพิเศษนี่ขนก็อุ๊ย ขนก็ไม่แทงอ่ะพี่น้อง <laughs> ขนน้องไม่แทงอ่ะพี่น้องลักษณะน้องเป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะคือยายจ่อยก็ชอบอะคือก็ ขึ้นอ่ะยายจ่อยก็ลุ้นว่าเขาจะเกิดมาเติบโตมาในลักษณะไหนอีกอ่ะจะไปกี่ชั้นจะใหญ่ไปได้แค่ไหนขนาดไหนอะไรยังไงเนาะพี่น้องแต่ยายจ่อยก็ขอ ขอให้น้องรอดนะอยู่กับยายจ่อยอย่างรอดปลอดภัยอ่ะนะคะคือเนี่ยขนาดเนี้ยยายจ่อยยังรดน้ำซะแฉะเลยเห็นไหมดูลักษณะดินที่ยายจ่อยยายจ่อยรดน้ำเขาซะชุ่มแฉะขนาดนี้ยายจ่อยก็เสียวเขาจะเน่าเหมือนกันนะกลัวเขาจะเน่าอ่ะพี่น้องมาค่ะเรามาจัดการใส่กระถางกันเลยดีกว่าเนาะ <laughs> นี่นะคะยายจ่อยก็เตรียมดินไว้ให้น้องเรียบร้อยแล้วก็ดินเก่ากับดินใหม่ผสมกันไปนะพี่น้องก็คือ ยายจ่อยก็ใช้ดินเก่ากระถางเก่าเนาะ บ้างนะผสมผสานกันไปไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายหรอกเนาะ อืมแต่ยายจ่อยจะเอาอันนี้เอาน้องไปไว้อยู่ที่ไหนได้ล่ะเดี๋ยวเอาหาที่วางดูมันก็เลอะอีกอยู่ดีอ่ะยายจ่อยนะทำความสะอาดเพิ่งจะเก็บกวาดไป เนี่ยเติมดินลงไปเพราะว่า ดูลักษณะแล้วว่าน้องจะไม่ไอ้นี้เท่าไหร่นะ นี่ไม่ต้องไม่ต้องลึกมากเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยว ก็หยิบหยิบซาวๆอยู่ตรงนี้แหละนะนี่ ก็จะประมาณนี้ไหมน้อง น้องอยู่ได้ประมาณนี้ใช่ไหมลองดู <laughs> ลองดูนะพี่น้องเนาะเออ เราก็เอา นี่เอานี้ให้น้องหน่อยนะเอาดินเอาหินเอาอันนี้ให้น้องหน่อยโอ้ยโอ้ย ยายจ่อยเอ้ยนะ ยายจ่อยเอ้ยพี่น้องค่ะเราก็ มาทำการใส่ดินเนาะ ยายจ่อยเทเลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วเนาะ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายเทเลยผสมหินนะคะยายจ่อยใช้ดินที่เขาสำหรับปลูกแคคตัสสำเร็จรูปอยู่แล้วอะนะ ก็ โอ้ยมันยุ่งยากจริงๆอะ นะ ตักใส่ก็ได้โอเค นี่แต่มันช้า ไม่ทันใจยายจ่อยอะ นะ ยายจ่อยใช้ดินที่เขาดินสำหรับปลูกน้องแคคตัสเนาะที่เขามีขายที่เป็นถุงๆนะคะแต่ก็ใช้ดินแบบนั้นเนาะ เอามาผสมหินเอาอะ โอ้นะ ค่อยๆหัน หัวใจจริงแล้วอยากจะยกกระมังเทแบบให้มัน เสร็จเร็วๆ นี่ โอเคแล้ว นะ โอ้ ปุ๊บปุ๊บนี่ ฝั่งนี้อีกฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่เต็มเทเลยดีกว่า ปุ๊บปุ๊บ ทำอะไรจะไม่มีหรอกที่จะไม่หกเรี่ยราดนะสำหรับยายจ่อย นี่ โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนดินใส่ดินเพิ่มให้น้องแล้วเนาะเพิ่มความสวยงามให้น้องแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างอุ้ยนะ ก็ เอา แป้งแป้งยายอยู่ไหนนะนี่แป้งนี่ เอาปัดมาขัดให้น้องหน่อยนะ ปัดขัดให้นิดนึงอะไรประมาณนี้ นี่ น้องจะได้สวยๆนี่นะ แต่งแต้มแต่งแต้มนี่ กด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 นิดหนึ่งนะกด กดนิดอ้าวลืมอ่ะแม่เจ้า โทษเธอลืมเลยนะ ก็ ปุ๋ยค่ะปุ๋ยโอ้ยยายจ่อยเอ้ยนะ ตะมุตะมิตะมะจริงๆอ่ะใส่ปุ๋ยเล็กน้อยนะ เออ นี่ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเขาไอ้นี่ อ่ะตำตำตำ ตำตำนะ นี่ปุ๊บ ตำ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  นี่เนาะใส่ปุ๋ยค่ะใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยลงไปด้วยนะเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเรามา
รดน้ำก่อน
โอเค เราเสร็จแล้วเราก็มารดน้ำเนาะฉีดน้ำให้ชุ่มสักเล็กน้อยนะพี่น้องให้เขาดินเขาเปียกเนาะ นี่ยายจอยนะคะ ยายจอยคิดว่าเอ่อแคคตัสอันนี้เขาชื่อเขาเขาชื่อเอ่อ เออเขาเรียกอะไรรังผึ้งไหมรวงผึ้งรังผึ้งอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม นี่รดน้ำนะคะให้เปียกเนาะ ซึ่งเราก็จะได้หมดห่วงหมดใยแต่จริงๆแล้ว <laughs> รากน้องเปียกมากแล้วแต่ว่าดินที่ยายจอยใส่ไปที่หลังเนี่ยเขายังไม่นี้เราก็อยากให้ปุ๋ยนะคะละลายน้ำเนาะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะใส่ไปแค่พอประมาณนิดหน่อยก่อนเนาะซึ่งให้น้องเขาได้ตื่นตัวนะคะ นี่ ก็ยังแคะอยู่เหมือนเดิมนะ <laughs> ยังแคะ ยังแคะแคะกุกแคะกราก นะก็น่าจะโอเคแล้วไหมเนาะนี่นะคะ ดุนดุนดันดัน นี่ เราน่าจะโอเคแล้วไหมเดี๋ยวดูรากน้องก่อน ตรงเนี้ยน้องมีรากตรงเนี้ยสูงนะ อ่ะโอเค เนาะ เนี่ย โอเคนะ นี่น้องมีรากตรงนี้เนาะแล้วเราก็ทำการนะคะทำการใส่ ใส่หินเนาะเราก็จะใส่หินลงไปนะคะใส่หิน น้องยังยากมากเรื่องเนาะนี่ใส่หินนะคะ ลงไปเลย เดี๋ยวค่อยเกลี่ยทีหลัง <laughs> เดี๋ยวค่อยเกลี่ยทีหลัง เอากับยายจอยสินะเอากับยายจอยสิเออเออเออ เออ เตะ น้องน้อง แค่นี้ยายจอยก็เหนื่อยแล้วไหมน้องโอเคไหมนี่หมด หมดแล้ว ชูเกลี่ยนะคะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ยยังอยู่ตรงนี้ก็มี ใช้ให้หมดเป็นถุงๆไปโอ้ ใช้ให้หมดเป็นถุงๆไปนะร่วงให้กราว ไว้เก็บทีหลัง อ่ะ อ่ะ ใส่ลงไปเลยนะเพื่อความสวยงามเพื่อความ เอ้ยเนาะนี่นะ ขาวโปดโลดนี่ ก็ประมาณนี้เนาะ ยังยังไม่มีแต่ช่วงเนี้ยนี่ ดันเข้าไปนี่ปิดปิด คราวนี้ก็จะเด่นขึ้นนะคะ นี่คราวนี้สีสันของน้องก็จะเด่นขึ้นเลย อืมนี่ปิดช่องนี้ นี่นะอุ๊อืม ไม่ไม่เรียบร้อยอ่ะตรงนี้ยังเห็นดินอยู่ เฮ้ยนะ เอาแค่นี้ก็เหนื่อย เอาแค่นี้ก็เหนื่อย จะเหนื่อยอะไรนักหนา นี่นะ แล้วก็โยนลงไป ใช้ใช้สีแดงนะใช้สีแดงโรยประปรายเนาะโรยโรยโรยเพื่อสร้างสีสันนะพี่น้อง <laughs> เพื่อสร้างสีสันให้กับหินนะคะมันจะได้เด่นขึ้นเนาะพี่น้องแน่แจมลงไปนะอ่ะ นี่ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะเป็นหินหินสีเนาะพี่น้องนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างน้องน่ารักไหมเอ่ยนะ น้องน่ารักไหมคะ นี่เลย คิดว่าจะเป็นน่าจะเป็นชื่อเขาน่าจะเป็นเอ่อ แคคตัสรังผึ้งไหมรังผึ้งรวงผึ้งอะไรประมาณเนี้ยเขาเหมือนรังผึ้งอ่ะสวยน่ารักอ่ะ เนี่ยยายจะชอบโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อ๋อน้องอย่าเน่านะ โอ้ยขุดไปขุดมาไอ้นี่ขนหลุดน่ะน้องเน่าเหรอ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้หายไวๆนะอาจจะไม่สบาย นะ อาจจะไม่สบายอ่ะ อ๋อปัดไปปัดมานะ <laughs> นี่ ดูดิเนี่ยตรงนี้น้องอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยน้องเป็นแผลอ่ะโอ้ยอย่าเน่านะ โอ้เอ็นดู นะ โอเคไม่เป็นไรแล้วเปลี่ยนกระถางให้ใหม่แล้วนะสบายตัวขึ้นใช่ไหมอ่ะ นะ ปัดปัด สบายตัวขึ้นใช่ไหม นี่โอเค โอเคค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ ยายจ่อยก็ขอจบไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะลาไปกับแคคตัสนี่แหละนะขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะแต่ก็ยังมีอวดอยู่อีกนิดหน่อยขออวดอีกนิดหนึ่งนะ นี่ น้องแคคตัสซื้อมาใหม่นะพี่น้องอุ้ยสะสมใหม่นะอันนี้ อันนี้ก็อีกอีกนะคือยายจ่อยสะสมใหม่มาอีกนะคะน้องน้องสะสมใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอวดอีกมีต่ออีกอ่ะน้องใหญ่น้องใหญ่ อ่ะน้องเล็กมานี่ อ่ะน้องเล็กมา นี่พี่น้องยายจ่อยเริ่มเริ่มอ่าเขาเรียกอะไรสะสมแคคตัสนะพี่น้องนี่เนาะ เนี่ยดูดูลักษณะของน้องนะเขาก็จะเป็นแบบนี้คือยายจ่อยไม่ทราบหรอกว่าชื่อเขาชื่ออะไรนะพี่น้องนี่เนาะยายจ่อยก็เริ่มสะสมแบบยายจ่อยซื้อมานานแล้วหลายวันแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไปเล็งหาแคคตัสประมาณนี้เอามาปลูกอะพี่น้องเนาะคือมันเป็นความสุขอะคือได้ได้ได้ดูน้องเดินวนเวียนแล้วก็ดูน้องเจริญเติบโตตอนแรกเอามานะเหี่ยวมากๆเลยพี่น้องนี่ดูเอามาตอนแรกก็เหี่ยวแบบนี้ดูนะ ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่านะแต่ก็หวังว่าเขาจะรอดแหละนะเนี่ยดู เล็กก็จิ้วริ้วขนาดนี้นี่นะคะเนี่ยตอนแรกเขาเหี่ยวมากเลยเหี่ยวติดนี้มากเลยอะแล้วตอนนี้เขาเริ่มฟื้นตัวอะไรอย่างเงี้ยดูดิแล้วเขาก็มีลักษณะพิเศษนะเขาก็มีลวดลายที่แบบสวยอะเขาสวยต่างกันนะพี่น้องยายจ่อยเริ่มแบบ <laughs> เริ่มคลั่งอะเริ่มคลั่งอะแคคตัสแต่ดูนะเนี่ยลักษณะของเขาก็จะ เออคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันมีความแตกต่างแต่ละลายตะมุตะมิน่ารักมากเลยเนาะโอเคค่ะพี่น้องค่ะคราวนี้ลาไปจริงๆแล้วลาไปแท้ๆแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะบ๊ายบายค่ะ